สวัสดีครับนี่ก็ผม Hengjear Gaming ครับวันนี้อยู่กันในเกม Roblox นะครับที่ชื่อว่า Pet Simulator X นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมเกมใหม่เหมือนจะมาแล้วนะครับ นี่ New Pet Sim เกมนะครับผม อ่า trailer จะอยู่ใน YouTube นะ อ่า ซึ่งมันบอกว่าตอนนี้นั่นเอง out now โอเค เหมือนมันบอกเดี๋ยวเราลองไปดูใน YouTube ดิว่ามีอะไร โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ YouTube พี่เกมนะอ่าเหมือนจะมีวิดีโอพรีเมียมอยู่ด้วย กำลังเพิ่งเริ่มเลยฮะ ได้หนึ่งนาทีนะครับ มาเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง ว้าว โอ้มีมังกรนะครับ อยู่บนป้าย มีการตีเหรียญอ่ะ นี่ปกตินะครับ อ่าฮะ รู้สึกว่าโล่อ่าด่านมันจะเล็กลงด้วยนะ area โอ้โหทำไมมันเล็กจังอ่ะ โคตรเล็กเลย โอ้โห ไข่ยังเยอะครับเมื่อกี้อ่ะ อืม มีอันนี้อะไร เก็บอะไรอย่างเงี้ยเหรอ skill ปะ อ่า โมเดลเหรียญก็เหมือนเดิมเนาะ นี่เป็นโมเดลตู้ อ่าโหไปเร็วมากเลยเนี่ยผมดูไม่ทัน อ่าฮะ แล้วก็ต้องเดินมาปลดล็อกไข่ด้วยนะ ไม่ใช่ปลดล็อกอัตโนมัติ มันจะ เหมือนมันจะไม่แบ่งเป็นโซน ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคก็รู้สึกว่า area ไอ้พวกเหรียญเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างน้อย นะครับ <laughs> เหมือนจะน้อยทุก area เลย มี obby ซะด้วย โอ้โอ้มีกับดัก อ่าฮะ เข้าไปเก็บ reward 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 เออ นั่นแหละ อ่าฮะ คาเคนนี่คุ้นๆนะเนี่ย เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน อันนี้มันคล้ายๆกับอะไรอะ Axolotl Ocean ไหมแต่มีแอนิเมชันว่ายน้ำด้วยฮะ โอ้โห น่าจะว่ายกันสนุกเลยทีเดียว อืม มีสัตว์เลี้ยงว่าย โอ้โห เป็นเพื่อนกับเราด้วยนะเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้ปืนใหญ่มาจากไหนนะเมื่อกี้ เหมือนว่าโลกแต่ละโลกมันจะอยู่ข้างๆกันเลยฮะ ถ้าอยู่อย่างนี้มันจะไม่แหลกกันเหรอ เออ อ่า อันนี้เป็นทำโกลเด้นเนาะ อืม เปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วย เอาข้ามโลกไป โอ้โห มันติดกันขนาดนั้น ผมว่าน่าจะแหลกแน่เลย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่ามีความเป็นไปได้จะแหลกนะ เพราะว่า Pet Sim X นี่คือมันก็แยก กัน อยู่ห่างกันแต่ละโลก อ่าฮะ เหมือนจะเป็นเหมืองเพชรนะครับวันนี้ อืม อ่า มี comet ด้วย ดาวตก อ่า อ่า อันนี้คล้ายๆอะไรอะ enchant หรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ อือฮึมันไปเร็วมากเลย ผมดูแทบไม่ทัน โอ้ เปิดไข่กี่ฟองเนี่ยเมื่อกี้อะ ทุกคนดูทันไหมเมื่อกี้มันมีกี่แถว <laughs> ถามจริง เปิดคันเยอะได้ขนาดนั้นเลยหรือ อันนี้เหมือนจะเป็นไททานิกนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ เอาจอใหญ่แล้วกันนะ อ่า Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับผม หนึ่ง December สองพันยี่สิบสาม วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า แล้วไงต่ออีก จอดำ จบ เรียบร้อย trailer จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า เรามาย้อนดูกันดีกว่า เหมือนจะยาวประมาณสองนาทีฮะ โอเค เราจะมาย้อนเรามาย้อนดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างรายละเอียด ตรงนี้นะครับ นี่ ทุกคนจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะ อ่า พื้นที่มันค่อนข้างที่จะเล็กเลย เมื่อเทียบกับ อ่า Pet Simulator X เนาะ เออ มันจะค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ มี อ่า ข้างล่างนี้นะครับผม จะเป็นคล้ายๆกับกระเป๋าสัตว์เลี้ยงเนาะ อ่าฮะ เปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนี่ทุกคนเห็นไหมข้างล่างนี้นะ อ่ะ รู้สึกว่า ยู ไอ มันดู ผมรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ของมันนะ <laughs> มันดูไม่ใช่ Pet Simulator X เลย เพราะมันควรจะโค้งกว่านี้นะ Pet Sim Rank Up มีคล้ายๆกับ Loot Bag หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เรื่องอะไรต่างๆนานา เรื่องรายละเอียดบางอย่างก็ไม่แน่ใจนะ อธิบายไม่ได้ ส่วนอันนี้ เป็นการอะไร เล่นกิจกรรมหรือเปล่า เหมือนคล้ายๆกับนึกถึง อ่า อะไรนะ Mad City เลยอ่ะ ผมเคยเล่นอยู่นะ คือ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมกอไม่ถูกแล้ว อ่า นี่ก็จะเป็นการฝ่าฟันอุปสรรคไปนะครับผม นี่ แล้วก็มาเก็บ reward เหมือนว่าช่วยสัตว์เลี้ยงคลิกได้ด้วยนะ เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้หีบมัน เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมหีบหีบมันเด้งได้ด้วยอ่ะ ผมว่าน่าจะช่วยสัตว์เลี้ยงขุดได้นะ เฮ้ย มีระดับสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมีระดับ nice ด้วย nice nice ออกเสียงถูกแบบ ไม่รู้ อ่า เนี่ยทุกคน คาเคนเนี่ยจะเป็น nice อ่าฮะ เหมือนจะมี อ่า ระดับสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามา Magnet Flag อ่า ธง ธงแม่เหล็กนะครับ อืม hoverboard ก็มีเหมือนเดิมเนาะ โห ยู ไอ นี่ไม่ค่อยคุ้นกับมันเลยฮะ มีเหมือนน่าจะสุ่มได้หรือเปล่า น่าจะ อ่ารายละเอียดของมัน Magnet ก็คือน่าจะคล้ายๆกับ Game Pass Magnet อะไรอย่างนั้นมั้งนะครับ อันนี้เก็บจากอะไร เออ ตรงเนี้ยทุกคนผมสงสัยว่าปืนใหญ่มาได้ไง ทุกคนปืนใหญ่อยู่ดีก็ร่วงมาเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมาจากไหนก่อน อ่าฮะ อันนี้เป็น Open More Egg อ๋อ น่าจะอันนี้ไม่ได้มั้งเป็นการบวกหนึ่งไข่ เหมือนจะว่าน่าจะลดการ pay to win นะครับสำหรับแบบนี้เนี่ยน่าจะใช่นะ เพราะว่ามันใช้เพชรในเกมซื้อได้ ไม่ใช่ว่าเพชรในเกมนี่ต้องเติม Robux เอานะไม่เอานะอย่างนั้นนะเออเหมือนจะเป็นการซื้อให้แบบว่าสุ่มไข่ได้เยอะขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสีย Robux อ่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว ก็หวังว่าเพชรมันจะฟรีได้นะอ่าอันนี้มีกี่ฟองเลยหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดฟองเลยทีเดียวน่าจะฟรีนะอันนี้ผมว่าอาจจะฟรีนะอาจจะฟรี มีตกปลาด้วย อู้ ตกปลาได้ item มีขุดสมบัตินะครับ นี่นี่เป็นการขุดสมบัติ อ่า เนี่ยอันนี้ทุกคนคุณไหมทุกคน มันจะอยู่ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะคาวาอี้เวิร์นะครับ อันนี้นะ อ่า โมเดลเดิมแค่เปลี่ยนสีแหมย้อมแมวเลยทีเดียว ย้อมแมว อ่า นี่ก็เป็นการปลดล็อกปราสาท เหมือนว่าจะไม่ไม่แยกไปอยู่ที่มันเหมือนจะเชื่อมกันเลยนะ อ่าฮะ มีเห็นข้างหลังได้ไหมทุกคน เป็นที่สุ่มเนาะ อ่าฮะ voting booth เหรอ มีโอ crystal chain อันนี้เป็น วี ไอ พี reward อ่า น่าจะเป็นโซน วี ไอ พี นะครับเมื่อกี้ มีขวดโหลด้วย Giant Coin Jar นะครับผม อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ มัน อ่า ตรงเนี้ยทุกคน ผมมันดูคล้ายๆกับอันนี้เลยอ่ะ Pet Equip Use More Pet นะ Treasure Hunter วี อ๋อ คล้ายๆกับ Enchant แหละครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการเหมือนกับลาก skill เข้าไปมั้ง เนี่ย เข้าไปในนี้นะ อ่า Equip more chain อันนี้บวกหนึ่ง Equip อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นการเพิ่ม Equip มั้งครับ การใส่สัตว์เลี้ยงอ่ะทุกคน ที่ให้มันตามหลังเราอะไรประมาณนั้น โอ้โห ดูจากทรงแล้วน่าจะเยอะนะเนี่ย รู้สึกว่ามันหวัง มันน่าจะลดการ pay to win ได้นะครับเนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น จะได้เสียเงินน้อยๆหน่อยนะ เรียกได้ว่า Pet Simulator X นี่ผมเสียเงินไปเป็นพันเลยทีเดียว คือ ยู ไอ เขาเนี่ยมันจะไม่ดูไม่ซ้อนกัน เหมือนคล้ายๆเป็นหน้าหนังสือกับ Pet Simulator X นะครับ ผมว่าแต่ Pet Simulator X อ่ะดีกว่าเยอะเลย ยู ไอ อ่ะไม่น่าเปลี่ยนนะ ควรเอา ยู ไอ เดิมมาใช้ผมว่ามันสวยมากเลย อันนี้คล้ายๆ Trade Trading Plaza เนาะ อ่ะก็ยังอยู่เหมือนเดิม แม่ทันสมัยซะด้วย Follow us on X Rebirth วัน ฮะ Rebirth เหรอ ถามจริง มันมี Rebirth ด้วยใช่ไหม หรือว่ามันต้อง Rebirth ทุกคนคิดว่าไง Rebirth แล้วได้ แล้ว Reward ได้เหรอ สามารถเก็บนี้ได้ โอ้โห ถ้ามี Rebirth นี่ โอ้โห น่าจะเล่นนานเลยทีเดียว อ่า จากที่ชื่อนะครับจะเป็น อ่า Happy Pet Game เนาะกลายอันนี้กลายเป็น Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับผม <laughs> อ่ามีอะไรน่าสนใจที่เราข้ามไปอีกนะ หรือเปล่า นี่ทุกคนเป็นการปลดล็อกไข่ เดี๋ยวหนึ่งนะปลดล็อกไข่ปลดล็อกไข่ อ่านี่ไง มันจะเป็นการ unlock เราต้องเดินมาเพื่อกด unlock นี่มันก็จะ unlock เป็นแถวเลย ประมาณนั้น โอเคนะครับ อาจจะประมาณนี้เนาะรายละเอียดบางอย่างอาจจะข้ามไปนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน บางอย่างผมอาจจะไม่เห็นแล้วก็อาจจะกอข้ามไปก็ได้นะครับนะ ก็สำหรับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม คือในตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันบอกว่า นี่นะครับ December วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ Get your pet ready ไม่ต้องสนใจมัน มันสนใจที่วันที่ครับ หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ก็แสดงว่าเกมนี้เนี่ย มันจะเปิดมาให้เล่นในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแน่นอนครับ ไม่ใช่วันนี้ เพราะวันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเก้า พฤศจิกายน รอกันยาวครับ วันนี้คือวันที่ สิบเก้านะ ก็เราก็รออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ กับอีกสี่วันนะครับ นี่ หนึ่งธันวาคมทุกคน วันนี้วันศุกร์ ที่ไม่สิ ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยคือวันที่สอง วันเสาร์ที่สองธันวาคม มันจะเปิดให้เล่นนะครับ โอ้โห ผมก็นึกว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้เล่นไม่ไอ้ Pet Simulator เกมใหม่แล้วนะ แต่ โอ้โห รออีกตั้งอาทิตย์หนึ่งเฮ้ย ทุกคนทุกคน ผมกลับมาใน Pet Simulator X อีกรอบนะ ผมเจอนี้ด้วยอ่ะ ทุกคน นี่เหมือนจะเป็นประตูวาร์ปนะครับ ซึ่งมันน่าจะเปิดในวันที่หนึ่งธันวาคมนะ อ่า มีนับนับถอยหลังนะครับ อีก สิบสอง วัน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะ อ่า ประมาณวันที่สองธันวาคมในไทยแลนด์ <laughs> ในประเทศไทยนั่นเอง อ่า อ่า ข้างๆมันเนี่ยนะครับ ผมสังเกตเห็นว่ามันมี pet box ด้วย มันจะเป็นการส่ง อ่ะ เรามาอ่านป้ายกันนิดนึงนะครับ มันบอกว่า อ่า เข้าประมาณว่านะครับ เป็นการส่งสัตว์เลี้ยงจาก Pet Simulator X เนี่ยนะครับ ไปที่ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับผม เหมือนก็คือส่งข้ามเกมนั่นเอง อ่า นี่ ก็สามารถส่งไปได้นะครับ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง Exclusive ตัวเล็กนะครับ สามารถส่งไปได้ สามารถส่งไข่ไปได้เนาะ แต่เหมือนน่าจะเป็นไข่ที่ต้องเสีย Robux หรือเปล่า เพราะว่าในตัวผมเนี่ยมีแต่ไข่ฟรีทั้งนั้นเลย โอ้โห ไม่ได้เปิดเลย จะว่าไปก็ลืมเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเอามาเปิดเล่นสักหน่อยแล้วกัน แล้วมีส่งสัตว์เลี้ยงไปได้ครับ ได้แค่ห้าตัวเหรอ เหมือนไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาจะกำจัด อ่า จำกัดจำนวนที่ต้องส่งหรือเปล่า อาจจะได้สูงสุดห้าตัว อะไรอย่างนี้มั้งครับเนี่ย มันน่าจะไม่ได้ทั้งหมดมั้ง หรือว่าส่งได้ทีละห้าตัว สามารถส่งได้ Exclusive ตัวเล็กนะครับ ฮิวไททานิก แล้วก็ไข่นะครับผม ไข่นี่ได้เป็นไข่เสีย Robux อ่าก็จะมีพวกคำถามแล้วก็ตอบว่าเป็นคล้ายๆกับ คิว แอนด์ เอ เนี่ยครับ Q คิว แอนด์ เอ เนาะ อ่า ก็จะมีพวก อ่า อะไรต่างๆนานาก็ทุกคนมาอ่านได้นะ ผมอ่า ผมไม่อ่านหมดแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
Cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.